มชนชาวไทย
Hello guy, I'm Bo Melada. Thank you for like มาตรงนี้นะคะ <laughs> Thank you to be here. Thank you so much.
เออ
Thank you. How are you today?
Good
Thank you.
How are you?
fine, thank you.
And how are you yesterday?
I'm fine.
And how are you tomorrow?
Fine too.
<laughs> Okay. Thank you. Bye bye. สวัสดีค่ะ
เราจะ
ยังยังยัง
เป็นไงบ้างคุณโบหลังจากไปร่ำเรียนมาเกือบ2 เดือนกว่า
เอาจริงๆ2 เดือนน้อยมากค่ะสำหรับการเรียนหนังสือเนาะก็เท่าที่ได้ค่ะเอาเท่าที่ไหว
เออ
อยากให้คุณโบยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆไม่ใช่เราไปเจอคนไทย
ไปเที่ยว
คนไทยมาเจอหนู
เออ
คือละแวกที่หนูอยู่มันเป็นในเมืองค่ะ มันเป็นแบบว่า feel เหมือนโซนสาทรโซนสีลมอะไรเงี้ย แล้วก็ location ที่เราจะไปเที่ยวในลอนดอนมันก็มีเดิมๆแบบ Covent Garden ตลาดนัด มีเป็น อะไรประมาณนั้นแบบแค่โซนๆนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนไกลอะไรเงี้ยก็จะเจอนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพราะมันเป็นโซนท่องเที่ยวหนูไปเรียนจริงๆค่ะพี่ ครับ
แต่อย่างตอนบิวกิ้นเขาบอกว่าของเราที่เจอเขาก็คือบังเอิญแบบ
บังเอิญใช่ ทุกคนที่เจอที่เป็นนักแสดงบังเอิญหมดเลยอะค่ะ
อาเทศ
เทศไหมเนาะ
ก็คือบังเอิญ
เทศก็บังเอิญเทศนี่คือตลกสุดแล้วแบบโบกี้มีเป็นร้อยอะ
บน ต้องขึ้นอันเดียวกัน
แล้วสถานีเดียวกันโบกี้เดียวกันแล้วแบบเจอตรงหน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรวะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมัน
ไม่ดีใจเหรอเจอเพื่อนนักแสดงร่วมประเทศ
ดีใจนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ กูว่าโลกมันกลมหน้ากลัวแปลกๆบอกมันบอกว่ามันแปลกๆป่ะทำไมมันเจอกันแบบจังๆจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
แสดงว่าสิ่งที่โบคิดก่อนหน้านี้ว่าไปกลัวเหงากลัวโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือ
ไม่เอาเลย
สรุปแล้วก็คือ
ไม่เหงาเลยรู้สึกอยากเหงา
<laughs> มีความรู้สึกนั้นด้วยเหรอ
มีความรู้สึกว่าแบบ วันนี้จะได้อยู่คนเดียวไหมนะจะได้แบบ
ซึ่ง
ไม่มี จะต้องมีแหละจะต้องมีคนแบบว่าโบไปทางนี้กันไปกินข้าวอาหารไทย
เออ ทุกวันเลย
เออ
บ่อยมากค่ะแบบ
เออ
กินอาหารฝรั่งนับวันได้เลยอะ
อืมอ่ะอย่างนี้แล้วพูดภาษาอังกฤษกับใครเจอแต่คนไทย
เจอหนูพูดกับครูทุกเช้า
พูดกับใครนะ
คือพูดกับครูค่ะ
อ๋อคุณครู
หนูเรียน จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมทุกตั้งแต่8 โมงเช้าอ่ะคือเริ่มเรียนแล้วจนถึงแบบบ่ายสองครึ่งก็คือพูดแต่ภาษาอังกฤษอยู่นั่นน่ะทั้งวันเลยอะไรเงี้ย ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุว่าทำไมถึงอยากพูดไทย เหนื่อยเนาะ <laughs> แบบมันใช้สมองพูดตั้งแต่เช้าพอกลับบ้านมาก็พูดไทยบ้างเหอะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเรื่องเรียนก่อนละกันจะได้ดูจริงจัง เรา ไม่เราได้ตามที่เราต้องการไหม
อาจจะไม่ถึงเป้าที่ต้องการค่ะแต่ว่าได้ประมาณนึง ได้แบบว่าก็ไม่อายพ่ออายแม่แล้วอะตอนเนี้ย
อืมเพราะตอนก่อนนั้นนี้เราไปตั้งแต่ว่าเราอยากกลับมาสื่อสารได้
ใช่ตั้งใจแค่ว่าเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้เข้าใจว่าสิ่งที่ควรจะใช้ ใน sentence ที่ถูกต้องคืออะไรเพราะว่าเราทิ้งไปตั้งแต่แบบ มัธยมอะค่ะทิ้งไปนานมากกับเรื่องการใช้ grammar อะไรเงี้ยอันนี้ครูเขาก็เหมือนมาปูพื้นฐานใหม่เลย แล้วก็เรื่องคำทรงคำศัพท์นี่คือมันขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าจะได้ใช้ไหมคำศัพท์จะต้องท่อง
อืม
ซึ่งเราไม่ท่อง <laughs> เราใช้เน้นใช้ชีวิต
เออ
เน้นฟังแล้วก็ถามว่าเออหมายความว่าอะไรเขาก็จะแปลเราจะไม่ search หา ค่ะ
แต่ตอนแรกคือทุกคนห่วงว่าโบน่าจะไปเป็นครูสอนภาษาไทยที่นั่น มากกว่าที่
จะไปเรียน
จะไปเรียน
อังกฤษ
ก็มีบ้างมีจังหวะบางช่วงที่ครูบอกว่า it's not a Thai class language นะ ครูก็แบบ oh sorry teacher มันเพลินนะมันเพลินแล้วเพื่อนเพื่อนที่มาจากต่างประเทศก็จะแบบว่าอยากจะรู้ว่าคำที่เหมือนกันในชาติเรากับชาติเขาคำไหนเหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งได้คำว่าสาระแหน่
อะไรนะ
อ๋อ
เหมือนกัน
ไปถึงภาษาอังกฤษก็
ภาษา Turkey ค่ะ
ช่วย
อ๋อเธอ
Turkish เป็นภาษาเดียวกันแปลว่าสาระแหน่เหมือนกัน
คำเดียวกัน
คำเดียวกันเป๊ะ
ออกเสียงคล้ายกัน
ออกเสียงคล้ายกัน inner เหมือนกัน
ลองดูสิ
สาระแหน่
อันนี้ก็อันนี้ inner เลย
แล้วเขาเข้าใจ
อ๋อ
แล้วเขาเข้าใจเขาบอกว่า
สีหน้ามันต้องไปด้วย
ใช่เขาบอกว่า it's the same thing เลย
เออ
เออภาษาอังกฤษต้องเล่นใหญ่เอาไว้
you
เออ
same thing
อ่าอ่ะเป็นไงพอไปอยู่ลอนดอนความเป็นสาวลอนดอนมันเป็นยังไงบ้าง
London girl ไหม
Londoner ค่ะ Londoner London girl มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีความแบบว่าห่วงเนื้อห่วงตัว จะแบบว่าคนอังกฤษจะไม่ชอบชาวต่างชาติแหละค่ะ จะมีเรื่องpersonality การไม่ถูกเนื้อต้องตัวคนอื่น หรือว่าการจ้องหน้าจ้องตาคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราคนไทยเป็นการจ้องหน้าจ้องตาจับเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกติ
อ่า
แบบเป็นไงสบายดีไหมแบบมือถึง แล้วก็พูดก็จะแบบว่า เขาจะห้ามถามอายุ ห้ามถามด้วยนั้น ซึ่งเราคนไทยก็แบบ my name is Bo Melada I'm 29 years old นางก็แบบครูก็แบบว่า
อ่า
อย่าพูดอายุ ห้ามพูดอายุกัน อังกฤษไม่ถามอายุหนูก็ เอาเหรอ มันเป็น pattern ของคนไทยอะเนาะ อายุเท่านี้ค่ะ นี่นี่ค่ะอย่างเงี้ย ก็เลยได้เรียนรู้วัฒนธรรมครูเข้ามาเยอะบ้าง เยอะอยู่ค่ะ
แล้วทรงผม อืมได้เออ
ตอนไป ตอนไปหลายคน
อยากทำพอรู้สึกว่าเส้นผมมันสุขภาพดีมาก เราก็เลยอยากลองของว่าถ้าเราไปดัดผมลอน
อ่าอ่า
เออ มันคงใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันคงแบบนู่นนี่นั่นขึ้น
อืม เป็นยังไงอธิบายมันใช้ไงง่ายขึ้น
ผมมาม่านั้นเหรอ
หย่อยๆอะ
มันก็เป็นผมลอนไม่ต้องตื่นมาไดร์ผมอะไรเยอะแยะ
อ่า
คิดแบบนั้นที่ไทย
เออ
แล้ว
ปรากฏว่า
ตื่นมาขยำน้ำทุกเช้า
<laughs>
ทำทุกเช้า
เออ
ผมแบบ คือผมสภาพมันยังดีอยู่นะพี่ แต่แค่มันแบบว่า อย่าหาทำเนาะไปต่างประเทศอย่าดัดผมทำสีก็พอ <laughs> เนาะ
เออ
ค่ะแต่ว่าโชคดีผมสวยมาก
แปลว่าแปล เออเอออะ
พรีเซนเตอร์จะเข้าเหรอนี่สะบัดใหญ่เลย
กับพันที
ก็รีจอยสิคะ
ดีจอย
แบบ
ดีจอย
อ่ะแล้วการใช้ชีวิตที่นู่นเป็นไงบ้างสำหรับตัวโบเองได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นคนธรรมดา
แรกๆยากแรกๆยากหลังๆสนุกเพราะว่าพูดอะไรก็ได้
ทำไม
จะทำตัวอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้วอยู่นู่น
จริงเหรอไม่มีคนรู้จักจริงเหรอ
จริงค่ะฝรั่งชาวต่างชาติโอ้เยอะแยะ
แล้วไปทำอะไรประหลาดประหลาดไหม
อะไรอะอะไรที่แบบที่เมืองไทยไม่ได้ทำ
ประหลาดสุดคือเดินกลับบ้านเพราะว่ามันมืด
อ่า
เรากลับบ้านดึกอะไรเงี้ยไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็แบบ3 ทุ่มกลับอย่างเงี้ยมัน3 ทุ่มมันถึงจะมืดใช่ป่ะคะ พอมันมืดปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางกลับบ้านเรามันคนแปลกหน้าเยอะอะไรเงี้ย stranger เยอะเดินประหลาดเลยละกัน
เออ
ทำอะไรโอ้
พี่เคยเห็นคนแหวกปะ
เออ
แม่งแหวกอย่างนี้เลย
ประหลาดเกิน
แหวกให้เราอะนะ
แหวกให้เราเดิน
เพื่อแบบว่าให้เขาเกรงกลัวเราเหรอไม่กล้า
ใช่ คือเรารู้สึกว่าพอมันมืดอะเวลาเรากลับบ้านมืดๆคนเดียวมันต้องเดินอะไรประหลาดๆหน่อยแบบไม่ปลอดภัยโอ้คนแหวกแบบ
ไม่ปลอดภัย อ๋อ
วาบหนูว่าเออเออได้ผลได้ผล
ไม่คิดหรอกว่าเราสวยเราทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่ moment นั้นไม่สวยค่ะพี่ <laughs> ทำอะไรก็ได้อยู่ต่างประเทศแบบคนไม่รู้จักอะไรเงี้ย
แต่ก็เห็นแบบมีเสียน้ำตาที่อเล็กบินไปเซอร์ไพรส์แล้ววันนั้นเราป่วยด้วย
วันนั้นไม่สบายพอได้เจอแบบ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ อะไร
ก็นี่ไง
เราไม่
ทำท่าเมื่อกี้ไว้ทำท่าเมื่อกี้ไว้
ทำภาพเมื่อกี้อะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะใจหล่นไปเลย
นึกว่าใครใช่ไหม
มึงมานี่ดิ
แล้วส่งได้ด้วย
มึงมามอบสิมานี่มานี่
ไม่
อะไรเนี่ย
มานี่
คิดว่าเป็นอเล็กเหรอ
มานี่และนี่คือไทม์ไทยนะคะไหนพูดซีแปลอังกฤษมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็อ๋อ it's so good, so good, yeah,
เดี๋ยวเดี๋ยว
welcome so much, yeah,
and after that
have room, have everything, yeah.
<laughs>
มีบ้านมีห้องแล้วไงเออ
อ๋อไม่ไปไม่ห้องแล้ว
อะไรวะ
โอ้ย
ถ้าตัดออกตัดออกไปเลยนะคะ
อ่ะอเล็กไปเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อ่าไปเซอร์ไพรส์
เราวันยังไงที่เราไม่สบาย
อะไรไปเซอร์ไพรส์วันนั้นไม่สบายค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้เจอคนใกล้ชิดผู้ปกครองอะไรเงี้ย โมโหเลยอะ <laughs> ถาม นั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้ำตาคลอ
เขา
ร้องไห้
มายังไงเขามายังไง
เขาแอบแอบมาค่ะคือเขาวางแผนกับพี่พีชชี่เนาะแล้วก็บอกว่าจะมียามาให้หนูก็แบบยาอะไรอะมีหมดแล้วมีครบทุกยาเลยแบบแก้ปวดแก้น้ำมูกไหลอะไรมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยยาเนี้ยเธอไม่มีแน่นอนโบอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็อ้าวเหรอโอเค เขาก็เลยโทรมาให้ลงไปรับแล้วก็แต่งตัวนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันสกปรกเนาะเราแบบน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่แปรงอะไรเงี้ย
ดู เน่าๆเลย
คนไม่สบายพี่มันไม่มีแรงจะแบบทำอะไรมันก็นอนอะไรเงี้ยพอลงไปข้างล่างก็เห็นแบบว่าพนักงานที่เป็น
อ๋อ
แบบเข้มๆหน่อยเป็นคนอินเดียอะไรเงี้ยค่ะเราก็นึกว่าแบบยาอินเดียเหรอวะ แบบทำไมให้ยาอินเดียมันจะกินยังไงเนาะอะไรเงี้ย เราก็เดินเข้าไปหาเขาเขาก็แบบ เหมือนถามว่าเราว่าจะออกเหรออะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่คนนี้ว่ะพอออกไปเห็นน้องคนจีนแบบว่าผู้หญิงจีนอะไรเงี้ยนึกว่ายาจีนเหรอ เพราะนั่งถือเป้กันมาทั้งคู่ ในหัวคือจะเอาแต่ยาไงแบบเราก็จะขึ้นไปนอนแล้วออกไปน้องเขาก็แบบว่าขอบคุณแล้วก็เดินเข้าประตูสวนเราอะไรเงี้ยแบบอ๋อไม่ใช่ยาจีน
ไม่ใช่
แล้วคนส่งยาอยู่ไหนวะ ก็เลยมาหันขวาไปแล้วก็เจออเล็ก
เออ
ยาจีนเหมือนกัน
อยากจีนเหมือนกัน
อะไร
แต่เขายาใจเราไหม
เออ
ยาใจคนโบค่ะ
เออ
วินาทีนั้นเห็นปุ๊บไปเจอยาจีแล้วนั่นไงอะไรปุ๊บยังไงแบบ
มันก็แบบเฮ้ยมาเหรอ ไม่ไหวแล้วไม่สบายพาไปหาหมออะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็โดนเซอร์ไพรส์กลับเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเขาตั้งใจจะไปรับเราที่โรงเรียนตอนเที่ยง
ใช่ ใช่ จะไปจะเอ๋
ใช่
ระหว่างทางเดินก็เลยจะเอ๋เลยไม่มีโบ <laughs> แต่ดีที่เขายังไม่ไปถึงโรงเรียนเขาน่าจะเอะใจอะไรสักอย่างแหละค่ะโทรหาแบบ ฝั่งน้องๆอะไรเงี้ยว่าโบแบบ เหมือนไม่รับโทรศัพท์หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเหมือนไม่ทักมาอะไรตั้งแต่8 โมงอะไรเงี้ย
ตอนนั้นดีใจไหมโบเพราะว่าพี่อเล็กเหมือนซื้อตั๋วแบบกองโดนยกไข่กองหนังโดนยกไข่แล้วก็ บินไปโผล่เซอร์ไพรส์เราเลย
คือเขาอะโชคดีตรงที่ว่ากองเขาไม่ได้มีคิวเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ขอโอกาสตรงเนี้ย บินมาหาก็มาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้น ก็รู้สึกดีแต่ก็เกรงใจตัวพี่เล็กด้วยแหละเพราะว่าตั๋วเต๋อมันแพงอะไรเงี้ยแบบ แพงมาก
ถามจริงซึ้งใจในแฟนคนนี้ยังไงบ้างมันเป็นบทพิสูจน์ไหม
ซึ้งมาก ซึ้งมากเป็นบุญมากเลยที่ได้รู้จักกับอเล็กธีรเดช เป็นบุญมากเลยพี่
เออเขาไปกี่รอบอ่ะ
เขาไป2 รอบรอบแรกเซอร์ไพรส์
3 วันป่ะไม่กี่วัน
3 วัน ก็รู้สึกว่าเออพี่เขาก็ทุ่มเทดีเนาะแบบหรือใจจริงแล้วเขาอยากพักวะ
เอ้ยแต่เขาไม่สบายไปนะเออ
เออ
ใช่รอบสองไม่สบายเป็นแบบแขกตี้มา
ต
ก็ตอนีแรกก็แบบว่าพี่จะให้หนูไปรับไหมเขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพี่แบบเดี๋ยวจะได้นั่งรถถึงเลยสุดท้ายก็โทรมาหาเบบีมารับพี่ปะ หนูว่า
ทำไม
ฮะพี่ไหนบอกไม่ให้หนูไปรับไงแล้วเนี่ยเห็นไหมก็บอกให้ไปรับเอายังไงอะไรเงี้ยนางก็บอกอ้าวพี่นึกว่าหนูจะมารับก็พี่บอกไม่ให้ไป
อ๋อเขาคาดหวังว่าเราจะเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เซอร์ไพรส์กว่าก็คือบอกไม่ให้ไปก็คือไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ไป
ก็ไม่อยากเป็นภาระ
งงไปหมดแล้วคู่นี้
แบบหนูก็แบบเอายังไงล่ะ
เออ
เออ
ก็เธอบอกว่าจะได้มาหาฉันทีเดียวเร็วๆเลยปืดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มาเรียนย้อนไปย้อนมา
ใช่ ก็อ้าว
แล้วสรุป
ส่วนหนูก็ไม่ไปไงพี่หนูก็ไม่อยากโดนเขาว่าหนูก็แบบโอเค
เออ เขาก็มาเองนะ
เดี๋ยวหนูรอแล้วกันนะพี่อะไรเงี้ยรอรับนะอะไรเงี้ย
เอออ่ะอีก
เอาเรื่องกำไรอ่ะ
ค่ะ
วันเกิด
เกิด
เมื่อวาน
ของ
เขา
เห็นเขาสัมภาษณ์ไง
ขวัญที่ไม่ได้ให้วันเกิด
อวด
เออโชว์อวดใหญ่เลย
เออเขาอวดใหญ่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าอวดว่าแฟนซื้อให้หรืออวดว่าจะขายงงมากเมื่อวานชูอยู่จริงๆต่อหน้ากล้อง
ชูอยู่นั่นแหละ
หลังสื่อมวลชน
แสบตาไปหมด
แต่ว่าถ้าใครอ่ะ
เอ้า
มึงไม่ต้องพูด
โอ้
แป๊บนึงเขาซีนหวานอยู่ซีนหวาน
เออ เดี๋ยวให้เต้นโชว์เดี๋ยวให้เต้นโชว์
นับ1 ถึง 10อ่ะในใจนับ1 ถึง 10เดี๋ยวฝากให้นับไป
เออเออเออ
อ่ะเป็นยังไงกับที่เราซื้อให้เขา
ค่ะ
กำไรกำไร
สำหรับกำไลก็หนูออกแบบเอง
เอ้ย
ออกแบบเองดีไซน์เองแล้วก็เป็นพลอยประจำวันเกิดเขาที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย ครบยัง10ครบยัง โอเคฝากเพลงไทม์ไทย
แป๊บนึงกำไรยังไม่จบเลย
มันมีความหมายอะไรยังไงบ้างคะ
เพิ่งเข็มลงยังไม่ได้เริ่มใส่มือเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
คือความหมายมากมาย <laughs> อะไรวะ
ไม่ใช่
<laughs> ความหมายก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าโชคลาภเงินทองเสน่ห์เมตตาอะไรเงี้ยเป็นแบบพลอยประจำอะไรเงี้ยล่ะค่ะ
พลอยสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูใช่เป็น pink tourmaline สีเขียวเป็น จำชื่อไม่ได้ชื่อยากๆชื่อ อะไรเออใช่แหละนั่นแหละค่ะ
โอเคโอเคเข้าใจเหมือนกัน
<laughs> อีกอันแล้วก็อีกเม็ดนึงเป็นเพชรหัวใจอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวแทนเราไปเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ สีเขียวหมายถึง ตอนให้มีลงคาถามะรักกูหลงกู
คาถาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะแรกๆเป็นรักกูหลงกูหลังๆเป็นเชื่อฟังกูทำตามกู
โอ้
ทำไมอ่ะ
ยอมกูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้มันคือเสียงในหัวหรือความในใจ
น่าจะเป็นเสียงในหัวค่ะแต่ดังไปนิดนึง
เอออ่ะพอให้เขาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
เขากรี๊ดไหม
เขาก็ตั้งใจดูมากๆว่าแบบเฮ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไรแบบอันนั้นคือเฮ้ยทำไมเป็นเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบใส่พอดีเลยมันแบบอุ้ยมันเข้ากับเราเนาะผู้ชายก็ใส่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าทำเป็นคู่ด้วย เพราะโบก็มีเหมือนกัน
ของหนูว่ามีก่อนหนูทำให้ตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าพี่เล็กใส่แบบนี้ก็น่าจะเหมาะกันอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นกำไลคู่ไป
คิดว่าเขาจะมาใส่อวดอะไรขนาดนี้ไหมคะ
หนูว่าคิดไว้แล้วแหละหนูเลยทำเต็มที่เลย
อ๋อ
อ๋อกู
ว่าเขาต้องอวดแน่นอน
พอชูกล้องเจอปุ๊บแฟลชมันสะท้อนแบบ
แค่แบบบับ
เออ
เป็นแบบเหมือนสปอตไลท์แวบ
แล้วมันแบบวิบวิบวับวับจริงๆไหม่
ใช มันเล่นแสงเล่นไฟแล้วก็คิดเทคนิคกันมาเยอะ เพราะว่าหนูชอบออกแบบจิวเวลรี่เนาะ
เออ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะคะลองทัก direct message มานะคะ
ไปงานเลย
เดี๋ยวทำให้ เสริมดวงด้วยค่ะ
อ๋อมีเติมดุลด้วย
เพราะว่าเสริมด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วโบจะกลับไปเรียนอีกไหม
อยากกลับไปเรียนค่ะ เพราะว่ามันได้ใช้สมองจริงๆอะไรเงี้ยแบบสมองซีกที่เราไม่ได้ใช้มานาน
เหมือนกันเรื่องการเรียนคนก็บอกว่า
คอร์ส2 เดือนค่ะ
เราไปเรียนภาษา
ฮะ
เราไปเรียนเรากลับมาเราได้ภาษาแค่นี้หรออะไรแบบเนี้ย
กูได้เท่านี้ก็บุญแล้ว จะเอาอะไรเยอะแยะ
ใจเย็น
ลองไปเรียนไหม
ไปนางเอก
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อขอโทษขอโทษ พวกเธอลองไปเรียนดูสิ
เออ
2 เดือนเราได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
เรา
ใช่อยากไปเรียนอีกรอบนึงตอนไหน
ไปอีก
จริงๆโบอ่ะคือก่อนที่จะกลับไทยอะค่ะครูเขาถามแล้วว่าอยากจะ upgrade level ตัวเองไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆเรียนได้มาครึ่งเทอมแล้วครูก็บอกว่า upgrade level ได้แล้วแหละแต่โบก็บอกว่าอันที่หนูจะอัปเกรดขึ้นไปอะมันไม่ได้ตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนเราอยาก speaking เนาะอยากจะพูดอะไรเงี้ยอันที่ขึ้นไปมันเป็นเหมือนแบบ เจาะไปในเรื่องอะไรสักอย่างหนูก็จำไม่ได้แล้วใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากเรียนกับครูคนนี้ต่อไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ไวยากรณ์ เพราะคุ้นเคยกันแล้ว
ด้วยแล้วก็มันตรงใจอย่างที่เราอยากเรียนจริงอะไรเงี้ย
สุดท้ายเมื่อวานที่อะไรบอกว่าถ้าขายบะหมี่ได้แบบว่าขายดีมากเขาแบบว่าเธอโบอยากได้อะไรเขาให้หมดเลย
อ๋อแสน
หนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
หนูไม่เชื่อหรอกพี่
โอ้ย
ไม่เขาบอกเลยว่าเขาขายได้แสน
จนกว่า
แสนกล่อง
กองเขาจะแต่งงาน
แต่งงาน
ไม่รู้นะ อย่าให้รู้ว่าไปซื้อ90,000กล่องนะ
เป็นคนซื้อเองหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
อาจจะยังเนาะ
วันละแสนเลยนะ
อาจจะยังเนาะ
เออ
เอาเป็นไงบางบอกถ้าแสนกล่องปุ๊บเขาจะคุกเข่าขอแต่งงานตรงนี้มัน
ยอมไหม
ยอมไหมล่ะ
ทำไมโบดูไม่เชื่อในคำพูดที่พี่ถามกันเลยเนี่ย
มันจะอีกไม่กี่วันนี้สิพี่
โอ้
โอ้
ย
วันละ300กล่อง
มีหน้าหรอ
แป๊บนึงนะ
วันละ
ไม่
เขารู้ไหมวันละ300กล่อง
300กล่อง
ไม่มีหน้าหรอกวันนี้ทำไมดูสวยดูผอมดูแบบว่าดูแบบ
เออ
ออร่าจับเนาะ
แต่แหวนแต่งงานจะมาเม็ดเท่านี้ไม่ได้นะคะ
เออ
ถ้าเงินไม่พอหนูสมทบทุนได้
ซื้อให้ซื้อให้
ลุง
อ๋อ